ก็สวัสดีครับ ผมช่องบ่าวพลทองคนร้อยเอ็ด วันนี้ผมพาทุกคนทุกท่านมาอัปเดตการสร้างทางรถไฟ จุดนี้อีกจุดหนึ่งนะครับผมเพราะว่า ก็ ถนนเขาตัดขาดแล้วถนนทางตัดเข้าหมู่บ้านแล้วนะ มาดูว่าเขาไถขึ้นไง ไถดินขึ้นพรวนดินขึ้น นะมีรถเกียร์รถไถ ลงไปสองข้างทางแล้วทุกคนเห็นไหม เห็นบักซอเห็นไหม นะ รถเกียร์ก็เกียร์ดินไปหมดแล้วตอนนู้นลงหินไปหมดแล้วไง มีรถ ไถมาเกียร์ปรับด้วยไง ส่วนรถเกียร์ก็พรวนดินขึ้นมานะ ถนนก็ตัดขาได้ไหม ตัดขาดไปแล้วนะทุกคน รถบดก็บดอยู่ ยกถนนขึ้นแล้วตามร่องไง จุดนี้ ก็ คืบหน้า ไปเยอะทุกคน คือคืบหน้าไปอย่างมากเลยเห็นไหม ฟ้าฝนครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะทุกคนตอนเนี้ย รถเกียร์คันก็อยู่นู่นนะรถบดคันหนึ่งก็อยู่นู่นนะ เห็นไหม จอดอยู่นิ่งไง ฟ้าดินทุกคนเห็นไหม ก็รอดินทุกคนดินเอาดินลงอีกไงเห็นไหม นะ แล้วก็ลงหินบักซอแล้วคนนะ ลงสองข้างทางเรียบร้อยแล้วตรงนู้นนะไกลๆเป็นลงหินไหนที่จะวางหมอนรางรถไฟอ่ะ รถบดก็มาอีกคันนึงนะ รถบดดินนะโอ้โหรถเป็นล้อยาง รถบดให้เห็นไหมบดลงเห็นไหม บดให้เรียบลงเรียบลงนะ มันเป็นนูนนะแล้วก็บดให้ลงลงเรื่อยๆแบบนี้ นี่ก็ลงดีเลย <laughs> ลงสม่ำเสมอด้วย ตรงนี้ก็ลงหินปักซ้อยาวไปหมดแล้วทุกคนอู้นู่นตรงรถไถน่ะนั่นน่ะ ยาวไปนู่น ลงเสร็จแล้ว มาอัปเดตทุกคนได้ชมกันก็ได้ ตั๊กแตนแมงม้าไม่เจียดนะทุกคนหรือจอดที่ไงไกลๆนั่นนะ นี่รถไถก็เจียดขึ้นมานี่ แต่ก่อนเดินไม่ได้นะตรงนี้ทุกคนเนี่ยเดี๋ยวนี้เดินได้แล้ว ทางเนี่ยก่อนตรงนี้เดินไม่ได้ ไปก็จะเจียดไปไงรถไถเล็กมาเจียด <laughs> นั่นนะ รถฟอร์ด เดี๋ยวซูมให้ดูทุกคน มาดูรถ ไถทุกคนรถไถเจียดดินบ้างทุกคนเนี่ย เห็นไหมรถไถสีน้ำเงินเนี่ย มาดันดินนะ เนี่ยดันดินเนี่ย ใช้รถไถเล็กดันดิน แล้วก็รถบดก็บดตามมาอย่างนี้ รถบดก็บดตามรถไถก็ไถรถฟอร์ดด้วยทุกคน7810รถดินก็วิ่งเห็นไหมทุกคน เอาดินไปลงไง ลงตรงนู้นน่ะดำเหมือนกันน่ะ มันก็เจียดไป รถบดก็บดตามอย่างเงี้ยบดเป็นที่เดินเดินขึ้นเห็นไหมนั่นแหละ ที่ร่องเดินเดินขึ้นน่ะก็บดลงไปไม่เหยียบ ก่อนตรงนี้ยังไม่สูงนะทุกคนยังติดกับน้ำเนี่ยนี่ยกสูงขึ้นหมดแล้วเห็นไหมเนี่ย สูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ดินลงไง เอาดินลงเรื่อยๆแล้วก็บด เดินดินขึ้นมาเนี่ยโอ้โหอะไรเนี่ย ทำไมลมหมุนเนี่ยนะดูไกลๆหน่อยไหม เนี่ย ลมหมุนนี่นะ ตรงนั้นก็ลงหิน วักซ้อแล้วคู่เลยไหมทางนั้นตรงนั้นลงเรียบร้อยแล้วรอลงแค่หมอนกับรางเท่านั้นเองทุกคน ไปถึงนู่นแล้วนู่นน่ะนะจุดเนี้ย นี่จุดนี้ที่ว่าเขาตัดทางไงทำเชื่อมต่อเห็นไหม ก็เลยมาอัปเดตทุกคนที่ชมกันนะเลยนะ ไปถึงนู่นเลยนู่นนะ เดี๋ยวผมพาไปอัปเดตอีกจุดหนึ่งทุกคน มีพาและแวะมาอัปเดตจุดนี้บ้าง เห็นว่าก็ทำยกถึงขึ้นหมดแล้วแต่ก่อนมาอยู่ตรงนี้นี่เนี่ยติดกับน้ำเนี่ยแต่ก่อนพื้นนะพื้นเก่าตอนเขาไถใหม่ๆอ่ะเนี่ยเห็นไหมยกสูงขึ้นหมดแล้วเห็นไหม ยกสูงขึ้นท่วมไปหมดแล้วตอนนี้ ไถก็ถอยหลังทุกคน ปาดถอยหลังเห็นไหม ปาดดินลงถอยหลังแล้วเห็นไหมทุกคนที่เขาไถอ่ะนะ ถอยหลังปาดไปเลยนะ รถไถอ่ะ ถอยหลังปาดดินให้เรียบไงนี่ไง นะ ไถถอยหลังทุกคนเนี่ย นะ ถอยหลัง ก็ไถถอยหลังนะทุกคน ปาดถอยหลังให้เรียบลงไงเนี่ย ปาดเรียบลงถึงนู่นแหละทุกคน <laughs> ได้กลายเรียบจริงๆนะคนเห็นไหม ก็เรียบ ของเขาจริงเหรอคนปาดถอยหลังลงไปเลยไง รถบดก็มาได้ไหมเห็นไหม บดไล่มันไปทุกคนก็ถมขึ้นเรื่อยเรื่อยเรื่อยทุกคน เห็นไหมเนี่ยทางเก่านะเนี่ยที่ว่าเป็นพื้นน้ำไอ้พื้นที่เขาไถ ที่เขาไถลงแต่ก่อนไงแล้วก็ยกขึ้นมาเนี่ย ยกขึ้นมา ทางนู้นก็ลงดินอยู่ทางนู้นไง แต่หินน่ะหินมากองไว้เต็มไปหมดเลยทุกคนหินตรงนี้ หินมาเต็มกองเต็มไปหมดเลยนะเนี่ย หินที่จะไอ้ใช้ลงรางรถไฟเนี่ยท้องฟ้าก็ครึ้มอยู่ไว้ดำครึ้มดำครึ้มมาหมดแล้วเห็นไหม ท้องฟ้าเนี่ยนะ ก็สักหน่อยก็ฝนจะลงแล้วผมว่านะ ก็เลยมาถ่ายที่เดี๋ยวฝนตกทุกคนมันจะฝนตกแล้วจะถ่ายยาก ฝนตกบ้ามาด้วยทุกคน ดำมืดมาเลยนู่นนะ ทางนู้นไม่ดำนะทางมาจากท่าเสียวแต่ทางนี้มาจากภูชัยเนี่ยดำอยู่เนี่ยมาจากภูชัย ท้องฟ้า อัปเดตให้คนได้ชมกันดีกว่าทุกคนทีนี้ เนี่ยทางที่เขาตัดขาดไงเนี่ย เส้นเนี้ย เส้นที่เขาตัดขาดเรียบร้อยแล้วคนรถวิ่งไม่ได้นะ วิ่งได้กับข้างๆเนี่ยจะวิ่ง เนี่ยเส้นนี้ตัดนะ ถนนเส้นนี้ตัดขาดไปแล้วไงเนี่ย ถนนเส้นนี้ ตัดขาดเรียบร้อยแล้วนะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม รถน้ำก็ลุยน้ำอยู่น้ำก็เก็บที่ดินอยู่นี่ไง คือตัดขาดเรียบร้อยเลย นะ รถดินก็มาทางนู้นนะลงมาทางนู้นนะ วิ่งมารถดินวิ่งมาดั้มเนี่ยเห็นไหม เขานับดินอยู่นู่นนะคุณ พนักงานนับดินนี่ไงจะลงตรงนี้ไงเนี่ย เนี่ย แล้วก็จริงรถเกียร์เนี่ย เก็บดินตรงนี้ โอ้ย โอ้มันไปดำดินอยู่นู่นนะทางนู้นนะ คุณ เนี่ยทางที่ตัดขาดเนี่ยทางเชื่อมกันเห็นไหมเนี่ย กับตรงเนี้ย ตัดขาดไปละ ดินมันนะดินมันนี่ อ่ะยังไงผมมาอัปเดตทุกคนได้ชมกันนั่นไงฝากกดติดตามช่อง YouTube บ่าวพลทองกดเด็ดลุยสานให้ผมชักหนึ่งช่องเลยนะครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผม จะคอยอัปเดตการสร้างทางรถไฟทุกคนได้ชมกันทุกคนนะงั้นก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube บ่าวพลทองอีสานผมชักหนึ่งช่องนั้นเอาขอจบคลิปเท่านี้แล้วผมเนี่ยน้ำก็ลดนะ แม่นพอมีกลับแล้ว <laughs> อ่ะขอฝากกดติดตามกดติดแจ้งเตือนแล้วเอากาฟิวนะครับผม ก็ชมดูหุ่นไกลๆนะ